มัลแวร์และไวรัสคอมพิวเตอร์ มัลแวร์เป็นคำที่ครอบคลุมสำหรับไวรัส เวิร์ม โทรจัน และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็นอันตรายอื่น ๆ ที่ผู้ไม่หวังดีใช้เพื่อทำลายและเข้าถึงข้อมูลของคุณ มัลแวร์สามารถติดตั้งลงบนโทรศัพท์ หรืออุปกรณ์พกพาอย่างอื่นได้ ทำให้ผู้ไม่หวังดีสามารถเข้าถึงข้อมูลของคุณได้ ผลกระทบที่เกิดขึ้นถ้าหากเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณถูกติดตั้งมัลแวร์ มัลแวร์จะพยายามทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ติดมัลแวร์เป็นตัวกระจายมัลแวร์สู่ผู้ใช้รายอื่น มัลแวร์จะเปิดช่องโหว่ให้กับผู้ไม่หวังดีเข้ามาสู่ระบบ หรือแอบส่งข้อมูลได้ มัลแวร์จะทำลายเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ มาทำความรู้จักกับไวรัสชนิดต่างๆกันนะ Ransomware เป็นมัลแวร์ประเภทหนึ่งที่มีลักษณะการทำงานที่แตกต่างจากมัลแวร์ประเภทอื่นๆ คือ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อขโมยข้อมูลของผู้ใช้แต่อย่างใด แต่จะทำการเข้ารหัสหรือล็อกไฟล์ ผู้ใช้งานไม่สามารถเปิดไฟล์ที่ถูกล็อกไว้ได้เลย หากไฟล์ถูกเข้ารหัส จะต้องใช้คีย์ในการปลดล็อก เพื่อกู้ข้อมูลคืนมา ผู้ที่ใช้งานจะต้องทำการจ่ายเงินตามข้อความเรียกค่าไถ่ที่ปรากฏ Spyware คือโปรแกรมเล็กๆ ที่ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อสอดส่องการใช้งานคอมพิวเตอร์ของคุณ อาจจะเพื่อโฆษณาสินค้าต่างๆ หรือบางตัวที่ร้ายกาจมากอาจทำให้คุณใช้งานอินเทอร์เน็ตของคุณไม่ได้เลย Malvertising คือการใช้โฆษณาที่ถูกกฎหมาย เพื่อส่งมัลแวร์ไปยังคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้งาน ผู้ไม่หวังดีอาจจ่ายเงินเพื่อโฆษณาบนเว็บไซต์ที่ถูกกฎหมาย เมื่อผู้ใช้คลิกที่โฆษณา โค้ดในการโฆษณาจะเปลี่ยนเส้นทางของผู้ใช้งาน ไปยังเว็บไซต์ที่มีอันตรายหรือติดตั้งมัลแวร์ในคอมพิวเตอร์ Trojan หรือม้าโทรจัน เป็นการทำงานโดยการปลอมตัวเป็นโปรแกรมที่ถูกกฎหมาย แต่มีคำแนะนำที่เป็นอันตราย พวกมันจะแฝงตัวอยู่ในเครื่องได้อย่างยาวนาน Trojan มักจะถูกส่งทางอีเมลหรือถูกติดตั้งจากผู้ใช้งาน รูปแบบของการทำงานที่พบเห็นได้บ่อยที่สุดคือ โปรแกรมป้องกันไวรัสปลอม ที่โผล่ขึ้นมาแล้วอ้างว่าเครื่องของคุณติดไวรัส Worm เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถแพร่กระจายตัวเอง จากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่ง โดยอาศัยระบบเน็ตเวิร์ก การแพร่กระจายสามารถทำได้ด้วยตนเอง ซึ่งสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว วิธีการป้องกัน ติดตั้งซอฟต์แวร์ที่ถูกกฎหมายเสมอ ซอฟต์แวร์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย มักมีมัลแวร์แฝงอยู่ในตัว การลงระบบปฏิบัติการใหม่ เป็นการล้างข้อมูลของเครื่องคอมพิวเตอร์ และมัลแวร์ที่ถูกติดตั้งก็จะหายไป อัปเดตระบบปฏิบัติการอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากการปรับปรุงเหล่านี้มักจะมีคำจำกัดความที่อัปเดตสำหรับการตรวจจับมัลแวร์ หลังจากรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าผู้จัดทำก็หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมและคนรอบข้าง ซึ่งจะช่วยให้ผู้คนรู้ทันเกี่ยวกับไวรัสในรูปแบบต่างๆ และยังสามารถรับมือ ป้องกันไวรัส คอมพิวเตอร์ได้เบื้องต้น ขอขอบพระคุณที่รับชม